ข้อ สี่สิบสาม ครับ mutation ในข้อในเซลล์ใด มีโอกาสส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางพันธุกรรมของยีนพูลในประชากรได้มากที่สุด หนึ่ง spermatogonium สอง polar body สาม เซลล์ผิวหนัง และ สี่ เซลล์กล้ามเนื้อหัวใจ การที่ mutation แล้วจะไปส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างพันธุกรรมของยีนพูลในประชากรได้ครับแปลว่า mutation นั้นต้อง ส่งไปยังลูกหลานได้ นะครับ จึงจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในยีนพูลได้ แสดงว่าต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวกับเซลล์สืบพันธุ์นะครับ เนื่องจากถ้า mutation นั้นเกิดในเซลล์ร่างกายนะครับ เซลล์ร่างกาย ทั้งเซลล์ผิวหนังและเซลล์กล้ามเนื้อหัวใจนะครับ ข้อ สาม และข้อ สี่ เป็นเซลล์ร่างกายทั้งคู่ มันจะไม่ถูกส่งต่อไปยังลูกลูกหรือหลานได้นะครับ เนื่องจากว่าเซลล์ร่างกายมันไม่ได้ ไปปฏิสนธิ ทำให้เกิดลูกหลานนะครับ ส่วนข้อ สอง ครับ polar body polar body เนี่ยเกี่ยวกับ ระบบสืบพันธุ์ของเพศหญิงก็จริงนะครับ แต่ว่า polar body มาดูกันนะคืออะไร ตอนแรกนะครับเรามีเซลล์ไข่หรือเซลล์ก่อนที่จะเกิดเซลล์ไข่คือเซลล์ oogonium oogonium นั้นจะพัฒนาและขยายขนาดนะครับ มาเป็น primary oocyte นะครับ primary oocyte เนี่ย เป็น diploid ครับ เป็น สอง เอ็น oogonium เป็น สอง เอ็น อยู่ครับ จากนั้นจะแบ่งไมโอซิสหนึ่งไมโอซิสครั้งแรกนะครับไมโอซิสหนึ่ง ได้ สอง เซลล์นะครับ คือ polar body ครับ กับ secondary oocyte โดย polar body นะครับ เป็นเซลล์ขนาดเล็ก เล็กกว่า secondary oocyte มากครับ และสุดท้ายก็จะตายไปในที่สุดนะครับ ดังนั้น polar body เนี่ยครับ จะไม่ได้นำไปปฏิสนธินะครับ จึงไม่สามารถถ่ายทอด mutation ไปยังลูกหลานได้ จาก secondary oocyte นะครับ ก็จะเกิด meiosis สอง นะครับ ก็ได้เป็น polar body อีกอันหนึ่งซึ่งก็ตายไปเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้เป็นเซลล์ไข่นะครับ หรือ ovum นั่นเองครับ อันนี้คือการเกิด เซลล์ไข่ดังนั้นข้อนี้ครับตอบ spermatogonium spermatogonium ครับ ก็ คือเซลล์ที่จะเจริญไปเป็นสเปิร์มต่อไปครับ หรือเป็นอสุจิ ซึ่งจะไปมีโอกาสปฏิสนธิได้ทำให้การ mutation ใน spermatogonium ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของพันธุกรรมของยีนพูลได้มากที่สุด นะครับ ข้อนี้ตอบข้อหนึ่งครับ